โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะเปิดผ้ามากะรอบที่สองเด้อบาทนี้พี่น้องเอ้ย โอ้อ้าวจะได้เครื่องเด่นเครื่องซอยแล้วบาทนี้โอ้ยโอ้ยโอ้พี่น้องเอ้ย มาแห่ อันนั้นเพิ่นเนาะ อิหยังก็ ปราสาทผึ้งพี่น้องเอ้ยเนาะถ้าว่าป้าผมคนมาที่ทางนี้ ป้าป้าพี่น้องเอ้ย มาแห่น้ำเพิ่นข่อยก็ได้เอาบุญกัน ไปว่าปีนี้คนบ่หลายปานใดใช่ได้ เจนี่เยอะทางไหน เจนี่เจนี่ทางไหนเนาะพี่น้องเอ้ยขายเสื้อผ้าก็มีเนาะ ขายผ้าห่มผ้าแพร ยังเราเก็บเลยบ่ หูน้ำทราย ในตู้ก็ลงมา เอาเราคือเก็บอันนี้พี่น้องเอ้ย มีแต่เท่านี้แล้วนี่เนาะ เอ็ม
ไปเนาะเล็กโซดาเด้เอ้ยเด้ รถแค่เราซื้อมาให้นะ
ใครเอ็ม เพิ่นจับได้ฮัม ใช้เกิบเลยค่ะ
เกิดเพื่อน
สบายดีแม่ตู้ อย่าพ่อชื่อล่ะเอ็มอยู่ป้าสีอยู่ป้าสีลงมามึงได้แม่อายุพ่อน่ะเอ็มมึงได้แม่อายุพ่อน่ะ น่าลงมาบ่
เขาไปโลกจากเฮือนมาโถมา
อืม
เต็มเฮือน
เออ
วัดวงนั่นมีแต่น้ำเพื่อนกับเพื่อนแม่มาโยสองเพื่อนแล้ว
อืมพ่อนกันเลยพี่น้องเลย ผู้พอตู้กันเลยโอ้
ไอ้ป้าผิงไง
มันเป็นเพื่อนตู้สอนไหมเนาะ
บ่เห็น
เออเราขึ้นไปเปลี่ยนเสื้อบ่ ม่วนเชยพี่น้องเลยเนาะโอ้
เฮ้เนาะ
เป็นยัง
งามอยู่บ่ได้เห็นลงเมา พูดผ่านไป
แจกได้แท้ ให้แม่มาเลยค่ะ
แม่ปืนน่ะดิ เพื่อน หาปืนหารถนะบ่
เออ
รถเอาเลยเลยหกสิบกินี่ เมื่อเอาเงินก็บ้ามาไหม
ไอ้เมื่อเงินไม่เย็นเด้อ ไปขี่รถเมื่อกัน เพิ่นให้ได้ผมมีเงินจ่ายนะ อย่าได้รถ
ไม่รู้ได้ไง ยาวลงมามาใช่หมดแล้ว สร้างว่ามันก็จักอยู่
<laughs> โอ้พี่น้องเอ้ย คนบ่หลายเนาะ
ลาย
เอามีตู้ยังตู้ยังหั่นแม่
ฮะ
ตู้ยัง ตู้เปิดให้ฟ้อนฟรีบ่
จังแล้วเฮ้ย ตู้บ่ท่าบ่
เออ
พ่อนพี่แล้ว
ลงมาเราเต้น
งานครบงานเนาะเฮ็ดบุญเนาะ
อ่า
เรียนน่ะมันแจ้งเด้
ฟ้อนม่วนอีกกันติ
อืม อืม ว่าน้ำบ้านน่ะก็มา น้ำบ้านก็อยู่
ว่าเราคนบ้านไงพ่อมีแล้ว
เพราะมันมุ้ยไปเฮ็ด เราแค่บนนั้นแค่เรายังจอดกันเนาะเนาะ
เออ จอดกันแล้วหัวแจกนี่พี่น้องเอ้ยพูดนะ ม่วนขนาด จะว่าผิดไปจัก
ฮะ
จะว่าทายลงไปจะว่าผิดนี่คิดไปจักกี่แล้ว เสพเองพี่น้องเอ้ย โอ้ เราคือเมื่อยเนาะ
เฮ้ยแนะนำเลย ง่ายกินก็อยากกิน
โอ้พี่น้องบรรยากาศเด้อเนาะ บรรยากาศ ยามบ่ายๆ
เออ เออทุกท่านก็ คือในจะชาติพันธ์นำตัวมือก็ได้เนาะ เออบางคนก็คือว่าท่านเด้อเด้ออ่าลงมาทางวัดทางว่าเราการเตรียมตัวจะไปว่าพ่อแม่พี่น้อง
ใช่ป่ะลงมา เอาให้เรา เธอน่ะ
โอเคโอเค
เฮา เออได้โอกาสทุ่มเฮากำลังส่วนตัวพี่น้องเฮาอาเจ้าท่านได้วันนี้เด้อ
แม่ใช่ป่ะ ไปไปพี่น้อง
กูได้เต้านมบัด
หิวแล้วกินได้เลยเด้อ
น้อง
แปลว่าย่างเมื่อยคอแห้งกินได้เลย
เอามา
เขาให้ถาม ว่าจังได ว่าไป
แล้วแต่บางเพจใช้ไพ่ให้ถาม
มันต้องงามหมดจริงมัน
เนี่ย
มันมันมันสั่งมันสั่งหา มันบ่มีอันขายตลาด เดี๋ยวว่าเดี๋ยวก่อนลูก
มามาเออมาเลยนี่ภาษาไทยนี่ <laughs> ว่า สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะก่อน
โอเค มาเมื่อไหร่อ่ะ
ฮะ
มาเมื่อไหร่
ยังนะ
มาเมื่อไหร่
มาเมื่อวานนี่
เออ ว่านะเฮ้ยสาเพื่อนเพื่อนบ่เห็นเพื่อนเลย ว่า
ไปเลย
<laughs>
พากันเฮ็ดแบบ
ไปไปไป แห่เลยบ่นี่ อันนี้สียังไง
อันนี้สีกับพี่
ฮะ สีนี่บ่
อันนี้
ฮะ
สีเข้มสีเข้ม เอาสีแบบมีมาสีเหลือง
ฮะ ไปไปจ้านะ
แค่นี้เนื้อน่ะ
โอ้ย ว่าคิดว่าเอามันยังซักได้นาย <laughs> เจนนี่เลยเอาเจนนี่เลย แล้วซักแล้วลูกเลยเหรอ เราไม่ได้ตั้งใจซักเลยหรอก อันนี้ไม่ได้แห่จักฉับอ่ะ
วันไม่ว่าทำไมนะ ฮะไปบิวลงมาบ่
เรามาส่งข่อยแล้วกับเมื่อเรา
รถบ่จันบ่
ฮะ
ของบ่จันบ่
เฮ้ย
โดนบินโดน
เออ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  ยนมายนยนยนมา ยนมายนมา ยนยน ใช่คนคือซ่ากับมันนั่นแท้น่ะ คนคือซ่าแท้ ใช่อ้วนน่ะ
ไป
แม่นว่าพล แม่นว่าพลอันนี้พ่อแม่แล้วว่านี่ พ่อแม่ตัวนี้
อย่าพูดได้อย่า
โอ้แม่ลูกเซอร์ มากันหายบาดนี้ ป้าป้าพี่น้องเนาะเอาบุญน้ำกันเลยป้าลุงเด้อพี่น้องเด้อ บ่มีแนวเวียดอันบ่มีแนวเฮ็ดแล้วโอ้ยข้าวสารด้วยกันเลย โอ้คือสิบ่เปียกแล้วว่ะนี่ เพิ่นมาโยนขึ้นมา เพิ่นให้ไปเลย บ่ได้เว้นเลยติ เอาเอา เอาแม่ขนมขนม ขนมขนม โอ้ยเพียง พี่ว่าเอง ให้เพิ่นให้เพิ่น วัด กล้องก็กระบึกกระบับพี่น้องเอ้ย ครบสามรอบพี่น้องเลย
จะบอกวันนี้เลย
คือเราเอ้า
นะ หาใส่หัวมุยได้บัดนี้หาใส่หัวมุยได้บัดนี้ สาวว่าใส่หมวกได้แล้วน่ะ
ฮะ
สาวว่าใส่หมวก
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วพี่น้องเลย ขึ้นเทิงแล้ว เรียบร้อยร้อยเรียบป้าลุง เจนี่จะอยู่ทางไหนพี่น้องเอ้ย พ่อเลยแม่หัว ตั้งบ่มีเวียกกันนี่บาทนี่
ว่าแล้วว่าแล้ว ว่าแล้วว่าแล้ว แล้ว
ดูกันนะหุ่นเนี่ยเฮ้ย มีแต่เรามานี่ <laughs> ย่า หัวตามกันบาทนี่ ตีกัน <laughs> โอ้ย <laughs> ป้าพี่น้อง
อ่ะ เจ้า เอาจะท่านการให้ ทางครูบาเพิ่นทำพิธีศาสนาแล้วสมบัติพี่น้องเนาะ และการสิเฝ้าเมื่อเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าส่งศิลปวัฒนคดีของทางนักเรียนสกอน เราก็จะรถาสกอนเด้อพี่น้องเด้อปฏิว่า
ไป
เออมาหอมาถึงแล้วก็อยากให้อยู่รถาสกอนจักหน่อยเนาะเอ่อทางนักเรียนนักศึกษาเฮาทางเอ่อทีมงานทางอาจารย์เฮาก็ตามบก็สิได้มีการแสดงเนาะ
อ๋อ มักได้ล่ะ หูวงพ่อนหูอะไร
ศิลปวรรณคดีของทางโรงเรียน ประถมสมบูรณ์บ้านโคกเฮาว่าซั่นเด้อพี่ดอกเด้อ
พ่อนไม่ใช่พ่อนมันหมองนี่บ่ เฮ้ยไอ้มาฟังเพียงนั่น มาพ่อนนะพี่มาพ่อนนะพี่ เพิ่นให้พ่อนนะพี่ ว้าพี่น้องนักเรียนเพิ่นนี่ บอกเอาแม่แล้วเนาะประตูแล้ว โยนเพิ่นแล้ว เฮ้ยเราเราทันได้เห็นเนาะ แม่น พ่อนไหนจะพ่อนนี่อยู่จักบ่ พ่อนเสร็จออกมา มองเก้าคุณบอก ก็บอกมองนี่เนาะมันเย็น มันแดดปะสบายดีเอ้ยโมก สบายดีสาวๆน้อยนี่ แต่ปลุกปล่อยพี่น้องเอ้ย เอ้ยชายเพิ่นไปเฮียนบ้านอ่าซีนูแหละบ่ได้มาพอดน้ำหมู่ งามเลยหมอหน่อยๆ ไผ <laughs> แม่น ไปพี่น้องเอ้ย ไปเด้อ ใส่รูปให้ทางน้องๆเพิ่นก่อน ไฟสูงก็ยืนเอาก็ได้นะไฟสูงยืนเอา เริ่มเริ่ม เอานะ เร็วเร็ว หนึ่งเด้อหนึ่งสองสาม
เอายิ้มไปสาวใบเฟิร์น
<laughs> ไอ้ขอหัวใจหน้าสิ หนึ่งสองสาม action โอเค ขอบใจละลาย <laughs> ได้แล้วงามงาม กะเบิ่งนอนในเฟซเลย <laughs> ปลุกปลอยพี่น้องเอ้ย ไปไปสาพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็ขอจบไปก่อนเด้อพอกันคลิปหน้าเนาะฝากเพื่อนพี่น้องก็ได้กดแชร์กดติดตามคือเก่าสะอาดฟังป้าสีเพิ่นโทรมาเลยว่า อันโทรมาถึงใช้เจนนี่ให้บอกว่ากินนมเนาะพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ฝากไว้พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามคือเก่าเด้อที่สำคัญกดขามโฆษณาเนาะ วันนี้ก็มาบุญเดือนสีน้ำกันบุญเดือนสามไม่สามคำพี่น้องมือจบมืองามเนาะ สบายดีและสวัสดีเบิดสุขสุขคน